ถ้าคุณจบป.2 พูดแบบนี้ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ หมอลำเป็นอะไร หมอลำไม่ดีตรงไหน การที่หมอลำไม่ได้อินเตอร์ ต่างประเทศฝรั่งเขาไม่ได้ฟังหมอลำเขาไม่รู้จัก ไม่ได้หมายความว่าหมอลำเป็นของที่เราจะ ลดค่าเขาลง
จากกรณีหนุ่มตุ๊กตุ๊กบันเทิงศิลป์อินฟลูคนดัง ได้ออกมาทำคลิปตอบคำถามชาวเน็ตที่ถามว่าที่ออสเตรเลียลิซ่าดังไหม คนรู้จักเยอะไหม ซึ่งหนุ่มตุ๊กตุ๊กได้บอกว่า คนรู้จักน้องเขาเยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถามว่าดังไหม น้องก็ดังในระดับที่คนรู้จัก แต่ความดังจะถาวรไหม นั่นคือปัญหา ประคองเนื้อประคองตัว รักษาเนื้อรักษาตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมืองนอกเขาไม่สนใจอะไร ไปดูคอนเสิร์ตก็ซื้อบัตรก็ไปดูชอบก็ฟังเพลง ไม่ได้ถึงขั้นป่าวประกาศสรรเสริญหรือว่าทำลาย เวลาคนประสบความสำเร็จยินดีกับเขาทางจิตใจ ทางการแสดงออกต่างๆ แต่ไม่ได้เหมือนเมืองไทย เวลาคนล้มเหลวเวลาผิดหวัง ไม่ได้หยิบมาเหยียบย่ำซ้ำเติม ล่าสุดจากคลิปดังกล่าวก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาแซะหนุ่มตุ๊กตุ๊กว่า น่าจะวิจารณ์หมอลำอีสานอย่างเดียวก็พอ ไม่น่ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องลิซ่านะทำให้หนุ่มตุ๊กตุ๊กตอบกลับว่า อย่าใช้คำแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีการศึกษาเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณจบป.2 พูดแบบนี้ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ พร้อมถามว่าหมอลำไม่ดีตรงไหน หมอลำคือมรดกปู่ย่าตาทวดสร้างขึ้นมา
คุณอย่าใช้คำแบบนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีการศึกษา ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณจบป.2 พูดแบบนี้ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ หมอลำเป็นอะไร หมอลำไม่ดีตรงไหน การที่หมอลำไม่ได้อินเตอร์ ต่างประเทศฝรั่งเขาไม่ได้ฟังหมอลำเขาไม่รู้จัก ไม่ได้หมายความว่าหมอลำเป็นของที่เราจะ ลดค่าเขาลง หมอลำคือมรดกปู่ย่าตาทวดสร้างขึ้นมา อาชีพหมอลำสร้างบ้านสร้างงาน แดนเซอร์ แม่ครัว ช่างตัดชุด คนผลิตขน คนวาดแบบวาดฉาก นักดนตรี คนขับรถ คนประกอบฉาก ครูสอนเต้น ครูสอนการแสดง ครูสอนร้อง ครูสอนรำ สร้างเม็ดเงินให้พ่อค้าแม่ค้าไปขายของ สร้างเศรษฐกิจในชุมชน นี่คือสิ่งที่เราควรนิยม เราควรรักษา เราควรเชิดชู มันคือมรดกของประเทศ มรดกของคนอีสาน แม่ฉวีวรรณ ปอฉลาด อังคณางคุณชัย บานเย็นรากแก่น เฉลิมพลมาลคำสาธิต เดือนเพ็ญ รุ่งโรจน์ ประสานเวียงสีมา อาจารย์ทองมีมาลัย พ่อคำเกิงท้องจันทร์พ่อสุพรรณชื่นชม จินตลาสิริพรทุกยุคทุกสมัยหมอลำไม่เคยหายไปจากหน้า บันเทิง เพลงสากลไปถึงไหนแล้วเพลงอินเตอร์ไปถึงไหนแล้วเกิดดับเกิดดับหมอลำคือ วัฒนธรรมคือรากเหง้าคือความบันเทิงคือสิ่งจรรโลงคือเม็ดเงินน้องๆหนูๆหลายคนจงภูมิใจในอาชีพนี้นะเราต้นทุนชีวิตน้อยความลำบากในชีวิตมันมีอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพที่สุขสบายแต่เป็นอาชีพที่ยืนได้ด้วยตัวเองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง บางคนจบป.6 จบป.3 จบป.4 ไม่มีเงินกอกข้าวกอกหม้อ ไม่มีความรู้ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ก็เลือกอาชีพพวกนี้ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวสร้างบ้านสร้างอนาคตได้บางคนก็เป็นหมอลำนี่แหละจนได้ผัวฝรั่งมันก็มี
โดยหนุ่มตุ๊กตุ๊กยังบอกอีกว่าน้องลิซ่ากว่าเขาจะถึงจุดนั้นก็ผ่านเวทีประกวดพวกเหล่านี้ไปเหมือนกันน้องไม่เคยพูดอะไรเรื่องพวกนี้แต่คุณเป็นผู้บริโภคที่ดีต้องไม่ทำแบบนี้ให้เกิดในสังคมถ้าคนทำอาชีพนี้มาเห็นสิ่งนี้จะรู้สึกว่าฉันผิดอะไรฉันไม่ดีตรงไหน
น้องลิซ่ากว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นก็ผ่านเวทีประกวดพวกเหล่านี้ไปเหมือนกันน้องไม่เคยพูดอะไรเรื่องพวกนี้แต่คุณเป็นผู้บริโภคที่ดีต้องไม่ทำแบบนี้ให้เกิดในสังคม ถ้าน้องๆหนูๆที่ทำอาชีพพวกนี้ถ้าคนที่ทำอาชีพพวกนี้มาเห็นสิ่งนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า ฉันผิดอะไร ฉันไม่ดีตรงไหนทุกคนทำดีที่สุด เรามีหน้าที่รักษาอนุรักษ์สร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้ประเทศอย่างมหาศาลสร้างเศรษฐกิจสร้างชุมชนหมอลำคือธุรกิจคือองค์กรหนึ่งองค์กรที่เลี้ยงคนเยอะมากบางวงมี200-300คนนั่นคือเม็ดเงินนั่นคือเม็ดงานที่สร้างในชุมชนมากกว่าคำว่าอินเตอร์ซะด้วยซ้ำถ้ามองอย่างลึกมองอย่างละเอียด ครูบาอาจารย์ท่านสร้างไว้ให้ นักดนตรีนักประพันธ์นักเขียนกาพย์เขียนกลอนเขียนทำนองเขียนบทร้อง ท่านสร้างสิ่งดีๆไว้ให้เราได้ใช้ในรุ่นต่อรุ่น ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คนที่พิมพ์มา พฤติกรรมแบบนี้อย่าส่งทอดต่อเด็ก อย่าให้เด็กเกิดค่านิยมที่เหวี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งเวลาที่คุณจะอธิบายอะไรคุณพูดผลดีและผลเสีย คนทุกคนไปถึงจุดนั้นไม่ได้เหมือนน้องลิซ่าไม่ได้เพราะต้นทุนเงินเขาน้อยต้นทุนความรู้ความสามารถเขาน้อย เหมือนฉันฉันก็รักหมอลำฉันมักหมอลำฉันอยากร้องอยากลำแต่ฉันไม่ได้เพราะต้นทุนทางเสียงฉันบ่มีแต่ฉันมีต้นทุนทางความชอบ ฉันพยายามสนับสนุน นี่คือสิ่งที่ฉันทำได้ฉันช่วยเหลืออะไรหยิบยื่นช่วยเหลือสังคมได้ฉันช่วย คนไหนได้ประสบความสำเร็จยินดี แค่นั้น สังคมอย่าแบ่งออกแบบนี้นะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ